แห่อนุโมทนาบุญ กิ๊ก มยุริญโกนผมบวชชีอีกครั้งเพื่อเข้าศึกษาและปฏิบัติธรรมที่ประเทศพม่า นับว่าเป็นสาวสายธรรมะอีกหนึ่งคนเลยก็ว่าได้สำหรับนักแสดงสาวมากฝีมืออย่าง กิ๊ก มยุริญ ผ่องผุดพันธ์ที่ไม่ว่าจะเป็นบทดีหรือบทร้าย สาวเจ้าก็ตีบทแตกกระจุยจนคนดูอินไปตามๆกันเลยทีเดียว ซึ่งล่าสุด กิ๊ก มยุริญก็มีเรื่องราวดีๆมาให้เพื่อนพ้องคนบันเทิงรวมถึงแฟนๆแห่อนุโมทนาบุญกันอย่างล้นหลามเมื่อล่าสุดวันนี้วันที่ 15 ธันวาคม 2566 อินสตาแกรมสวอยแสงกูโตะก็ได้เผยภาพกิ๊กที่โกนผมบวชชีเพื่อเข้าศึกษาและปฏิบัติธรรมอีกครั้งที่ประเทศพม่า พร้อมกับระบุข้อความว่าสุขกายสุขใจปลอดภัยวันนี้จะมาแจ้งให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทราบว่ากิ๊ก มยุริญได้บวชเป็นแม่ชีและเข้าศึกษาและปฏิบัติธรรมะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เลยส่งภาพแม่ชีกิ๊กมาให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับแม่ชีด้วยค่ะ สาธุค่ะ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างคับคั่ง ทางนิวออนไลน์ ก็ขออนุโมทนาบุญกับกิ๊ก มยุริญมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ